กรกต เกตุแก้วครับ อดีตทหารพรานจู่โจมกองร้อย911 ชค513ค่ายปักธงชัยครับ ตามสัญญานะครับวันนี้ผมจะนำภาพจากสนามรบจริง ที่เนิน1428มาให้ชมนะครับแล้วก็พร้อมกับบรรยายแต่ละภาพไปด้วยนะครับ ก็ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับภาพเพราะว่าผม ไม่ได้เอาใส่ตอนนั้นผมมาทำใส่จอ เขาเรียกจออะไรจอ เนี่ยภาพมันไม่สวยว่ะ ไม่สวยไม่เป็นไรเนาะไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวขยับนิดหนึ่งก่อนที่จะบรรยายนะครับ ครับอันนี้คือทหารพรานจู่โจมนะครับทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย ก็นั่งรถ EMC จากกองทัพภาคที่3เข้าสู่สมรภูมิ บ้านร่มเกล้านะครับซึ่งเป็นเนิน1428ที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยจะต้องไปรบนั่นเองนะครับ ภาพต่อมานะครับ อันนี้คือทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยกำลังนั่งรถขึ้นสู่เนิน1428นะครับก็ต้องไปปล่อยเราไว้ที่ แถวบ้านแพนจากนั้นเราถึงจะเดินไปเขาอีกหลายลูกนะครับ ก็แม้ว่าจะ ทุกคนรู้ว่าจะต้องไปรบกันนะครับมีความตายอยู่ข้างหน้ามีความตายเป็นเพื่อน คือไม่รู้ว่าไปครั้งนี้ไม่รู้ว่าใครจะได้รอดกลับมาไม่รอดกลับมาบ้างนะครับแต่ทุกคนก็ยังมีกำลังใจดีนะครับสำหรับทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย ยังมีรอยยิ้มนะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับพวกเรายังมีรอยยิ้มนะครับรอยยิ้ม แม้ว่าเราจะไปรบ แน่นอนว่าการรบมันต้องมีความตาย ไม่รู้ว่าใครจะเจ็บจะตายแค่นั้นเองนะครับแต่ทุกคนก็ทำเพื่อชาตินะก็ทำใจนะครับเราไปทำเพื่อชาติเราสมัครมารบแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ภาพนี้คือฐานบ้านแพนนะครับฐานบ้านแพนคือฐานของทหารพรานจู่โจม ค่ายปักธงชัยนะครับเป็นส่วนแยกที่18ที่มีพันเอกสมชายวิษณุวงศ์นะครับเป็นหัวหน้าควบคุมพวกเราอยู่ภูเขาก็จะเป็นลอนๆลักษณะอย่างนี้แหละครับ พวกเราก็จะ ตั้งบก.อยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นอยู่ในพื้นที่แนวรบนะครับแต่ก็ห่างกันหลายกิโลเหมือนกันนะครับ เพราะพวกเราต้องข้ามเขาข้างหน้าไปอีกหลายลูกนะครับกว่าที่เราจะไปถึงนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยต้นไม้ต้นนี้นะครับก็มีปืนใหญ่จรวดของเวียดนามยิงมา ของทหารลาวนะครับยิงมาก็มาถูกต้นไม้ นะครับก็โชคดีนะครับถูกต้นไม้มันระเบิดมา ก็ ครับต่อไปเลยนะครับพอดีมีโทรศัพท์เข้ามามันตัดสายนะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ สำหรับฐานบก.ของเรานะครับก็จะมีเป็น ลอนอยู่นะครับแล้วก็จะขุดบังเกอร์ขุดหลุมกันอยู่เป็นหลุมอย่างนั้นแหละครับ เพราะปืนใหญ่มันยิงมามากนะครับทั้งจรวดทั้งปืนใหญ่นะครับเราต้อง หลบนะครับเราต้องหลบอยู่ตามบริเวณนั้นเพื่อไม่ให้พวกเราเสียชีวิตสำหรับสองคนนี้ก็เป็นทหารพรานหญิงนะครับ ทหารพรานหญิงจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเข้าไป ให้กำลังใจนะครับเข้าไปอยู่ในสมรภูมิกับทหารพรานชายของเรานะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พวกเราเองนั่นเองนะครับ ภาพนี้ก็คือภาพที่เราออกมาจากฐานบ้านแพนที่เห็นเมื่อกี้แล้วนะครับพวกเราก็เดินข้ามเขาไปหลายลูกนะครับก่อนที่จะเข้าตีนะครับก็ห่างจากเนิน1428ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราข้ามเขามาหลายลูกหลายหุบแล้วนะครับ ก็พื้นที่จะส่วนมากจะเป็นป่าไผ่แบบนี้แหละครับ เป็นป่าไผ่นะครับเป็นภูเขาร้อนๆร้อนๆเป็นป่าไผ่ นี่คือทหารพรานจู่โจมค่ายปงชัยที่เคลื่อนกำลังเข้ามาเตรียมที่จะเข้าตีที่หมายนั่นเองนะครับ ครับ อันนี้ก็คือ เจ้าหน้าที่โครงนะครับ เป็นจ่าจากทหารพรานจู่โจมค่ายปงชัยนะครับ ที่ถ่ายรูปอยู่บนใกล้ๆที่หมายนะครับจากเขาลูกหนึ่งเพื่อจะเดินไปด้านหลังตรงไปตรงนู้นแหละครับที่เราจะต้องเข้าตี เป็นฐานที่มั่นของข้าศึกนั่นเองนะครับ รบของเราก็จะมีปืนใหญ่จากกองทัพภาคที่3นะครับปืนใหญ่ของเราจำนวนมากปืนใหญ่155ปืนใหญ่120ปืนใหญ่105อะไรพวกนี้เรามีนะครับ แม้กระทั่งปืนใหญ่130เราก็มี ยิงสนับสนุนชุดที่เข้าตีนะครับ ชุดที่เข้าตีก็คือทหารพรานจู่โจมชค513นะครับทั้งหมด หลายกองร้อยนะครับไปชุดแรกก็5กองร้อยหลังจากนั้นก็ไปเพิ่มอีกจำนวนหลายกองร้อยด้วยกันนะครับอันนี้คือ ในสมรภูมินะครับภาพให้ดูนะครับ อันนี้คือทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนะที่เราเดินไปแล้วนะครับเราไป อยู่หน้าผาอีกจุดหนึ่งดึงหน้าผาด้านหน้าที่เรามองเห็นไกลๆนู่นนะครับ ที่มองเห็นไกลๆนี่คือหน้าผาที่ชันมากประมาณ75องศา80องศา ที่พวกเขานะครับพวกทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยจะต้องปีนขึ้นไปตีข้าศึกอยู่บนเนินด้านหน้านะครับอยู่บนสันเนินนะครับ แม้ว่าพวกเรารู้ว่าการไปครั้งนี้เราอาจจะไม่รอดกลับมา แต่พวกเราก็ต้องไปนะครับมันคือหน้าที่ที่จะต้องรักษาอธิปไตยไว้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือปืนใหญ่นะครับ ขณะที่เราเข้าโจมตีนะครับก็จะมีปืนใหญ่ยิง สนับสนุนเรานะครับส่วนมากปืนใหญ่นี่ก่อนที่เราจะเข้าตีก็ปืนใหญ่ก็ยิงนะครับหลังจากที่เรากำลังปะทะหนักก็จะให้ปืนใหญ่ช่วยยิงน็อกปืนฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งปืนของข้าศึกก็จะ เลยพวกเราไปในฝั่งลาวนะครับ ก็มีการยิงต่อสู้กันยิงตอบโต้กันนั่นเองนะครับอันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่บ้านร่มเกล้านะครับ อันนี้ก็คือทหารพรานจู่โจมชุดผสมนะครับมีทั้งกองร้อย911สำหรับหมวกแดงๆก็น้องชายผมเองนะครับ แล้วก็มีชุดผสมเพื่อที่จะขึ้นตีนะครับเตรียมตัวก่อนจะขึ้นตีซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงปลายเดือนปลายปี 2530 นะครับอากาศหนาวมากนะครับ อากาศหนาวบนยอดเขาสูงนะครับก็รวมพลวางแผนก่อนที่จะเข้าตี นะครับ อันนี้คือเนิน 1428 นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชันมากนะครับ ท่านสังเกตดูดีๆครับชันมากเลย เพราะว่า70 กว่า 80 องศานะครับท่านมองดูนะครับว่ามันชันแค่ไหนนะครับเราก็ต้องเข้าตีไอ้ตรงนี้คือส่วนหนึ่งของเนิน 1428 นะครับซึ่งเป็นฐานที่มั่นของข้าศึกนั่นเองนะครับที่เราเข้าตี สมรภูมิตรงนี้รบกันดุเดือดมากเมื่อก่อนก็จะเป็นป่านะครับ แต่สังเกตดูตอนนี้มันจะเป็นโล่งๆเพราะว่าปืนใหญ่เราลงหนักมากแล้วก็เครื่องบินเราก็มาทิ้งระเบิดนะครับ แต่ว่าที่เห็นเป็นลอนๆด้านนั้นใต้ดินนั้นก็คือเป็นอุโมงค์ของเขานั่นเองนะครับเป็นอุโมงค์ แล้วมีคูติดต่อรอบๆนะครับ ซึ่งเนินมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เนินจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่ายิงมาก็ถูกยากนะครับส่วนมากมันจะตกล่องเขา นี่คือเนิน 1428 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือฐานยิงของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนะครับในการรบที่บ้านร่มเกล้าเราก็มีปืนคอ100 มม.นะครับ มีปืนปตอนะครับจากจีนนะครับพวกเราก็ ใช้ยิงสนับสนุนเพื่อนเราที่เข้าตีนะครับซึ่งปืนพวกนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากที่จุดเข้าตีแหละครับเพราะว่าทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยจะฐานยิงจะเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสนับสนุนอยู่ใกล้ๆนะครับในการยิงต่อสู้ ในการยิงสนับสนุนกับเพื่อนเราที่กำลังเข้าตีกันห้ำหั่นกันนะครับ อันนี้ก็ห่างฐานไม่เกิน800 เมตรนะครับห่างฐานของทหารข้าศึกนะครับหรือว่าทหารลาวบนเนิน 1428 อันนี้พวกเราก็ยิงท่านสังเกตดูฐานยิงนะครับฐานของปืนคอนะครับ ฐานของปืนคอ 82 ปืนกระบอกนี้เป็นปืนคอขนาด 82 มม.นะครับ สังเกตดูฐานมันจะยุบลงไปเลยว่ายิงกันหนักแค่ไหนนะครับยิงถล่มกันไม่รู้กี่ร้อยนัดนะครับ ไอ้ด้านหน้าเราก็ยิงกันถล่มกันเข้าตีกันนะครับส่วนปืนคอนี่ก็ตั้งห่างออกมาอีก800 เมตรก็ยิงสนับสนุนเพื่อนๆที่เข้าตีนะครับ ยิงจนฐานทรุดลงไปในดินเลยนะครับท่านดูสังเกตดูนะครับอันนี้คือภาพจริงเหตุการณ์จริงนะครับ ที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย รบที่บ้านร่มเกล้าเนิน1428วันรบหนักแค่ไหน ท่านก็สังเกตดูเอาตามภาพที่ผมบรรยายให้ฟังก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งครับของฐานยิงนะครับฐานยิงที่เราไปตั้งอยู่ใกล้ๆเนินไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ สาเหตุที่เราตั้งปืนคอชันขนาดนี้เพราะว่าวันนั้นนะครับถูกทหารข้าศึกเนี่ย จำนวนมากนะครับเขาเข้ามาล้อมฐานยิงตรงนี้ซึ่งฐานยิงของเราอยู่ตรงนั้นประมาณ10กว่าคนแค่นั้นเองประมาณ12นายนะครับ เขาก็ยกกำลังมาจำนวนเป็นเกือบ100คนนะครับเข้ามาโจมตีอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะโจมตีพวกเราให้ตายหมดนะครับ เช้าวันนั้นหมอกำลังลงจัดนะครับก็ เมื่อเราถูกโจมตีก็มีการยิง ในเมื่อมีข้าศึกมาล้อมนะครับล้อมอยู่ใกล้ๆนะครับห่างไปไม่ 20-30 เมตรห่างจากจุดตรงที่ปืนคอเราอยู่นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะยิงปืนคอ ให้มันตกลงบริเวณใกล้ๆนั้นได้ถ้าหากเราดินใส่ดินส่งนะครับ แต่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเป็นผู้ที่ชำนาญนะครับชำนาญการ เป็นค่อนข้างจะชำนาญเรื่องการรบ เราไม่ต้องใช้หลักเล็งนะครับสำหรับฐานยิงของเราเราตั้งคำนวณเอาเลยโดยเราไม่ใส่ดินเขาเรียกว่าดินส่งนะครับ เราไม่ใส่ส่วนบรรจุดินขับ เราก็จะใส่แต่ เอาดินขับออกแล้วก็หยอดลงไปมันก็จะขึ้นไปไม่ไกลแล้วก็ตกลงใกล้ๆเราก็ต้องให้ชันๆเพื่อให้มันตกลงใกล้ๆนั่นเองนะครับนี่คือภาพจริงที่บ้านร่มเกล้านะครับ อันนี้ก็ปืนกลหนักของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนะครับ ก็ มีทุกอย่างนะครับ สำหรับการรบระหว่างประเทศนะครับมันเป็นการรบที่ เรียกว่า สงครามระหว่างประเทศนะครับก็เป็นทหารพรานของเราเองนะครับอยู่ใน การต้อนรับเตรียมต้อนรับข้าศึกที่จะเข้ามาโจมตีนะครับ เป็นปืนกลนะครับที่เขาถือที่เขาจับอยู่นั้นครับเป็นปืนกลหนักนะครับ นี้ก็คือการอยู่การกินของทหารพรานค่ายปักธงชัยในสมรภูมิบ้านร่มเกล้านะครับพวกเราในสนามรบ เราจะกินยังไงก็ได้ง่ายๆนะครับ กินเพื่ออยู่นะครับกินแค่ให้มีกำลังสู้ต่อไป โดย อาหารหลักก็คือปลากระป๋องนะครับปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสวยเรียกว่าข้าวเจ้าเรานี่แหละครับ อันนี้คือภาพจริงในสนามรบนะครับ เราก็ไม่มีถ้วยมากนะครับเราก็เอาใบตองกล้วยเพราะว่า ภูเขาตรงนั้นมันจะมีป่าไผ่มีต้นกล้วยนะครับเราใบตองกล้วยตัดมาวางแล้วก็เทข้าวลง แล้วก็ตักกินนะครับกินง่ายๆแค่นี้แหละกับชีวิตของนักรบของเรานะครับ สำหรับทหารพรานจู่โจมค่ายธงชัยไม่มีอะไรนะครับ การแต่งตัวของเราในแต่ละวันนะครับสังเกตดูแถบสีฟ้านะครับ แถบสีฟ้าเนี่ย ก็คือสัญญาณบอกฝ่ายในแต่ละวันนะครับเราจะเปลี่ยนไปทุกวันทุกวันนะครับเพราะว่าชุดนี้จะต้องเดินนะครับจะต้องเดินออกจรยุทธ์เดินซุ่มโจมตีตีฉกฉวยนะครับ ในฝั่งของเรานี่แหละ เราต้องมีเครื่องหมายบอกฝ่ายแต่ละวันแต่ละวันว่าถ้าสีนี้เป็นฝ่ายพวกนะ เพราะว่าข้าศึกเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเราใส่สีประจำประจำเขาก็จะปลอมตัวเขาจะแต่งตัวเหมือนเราใช้อาวุธเหมือนเราแล้วก็มีเครื่องหมายบอกฝ่ายเหมือนเราจะทำให้เราเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้นการสัญญาณบอกฝ่ายนี้จะต้องเปลี่ยนทุกวัน นะครับเราต้องเปลี่ยนทุกวัน การอยู่การกินก็อย่างที่เห็นนะครับปลากระป๋องเป็นหลักนะครับ แล้วก็ข้าวไม่มีนั้นหรอกมีพลั่วประจำตัวคือช้อนทุกคนต้องมีช้อนติดตัวนะครับสำหรับนักรบ <laughs> ซึ่ง ชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับสมัยผมรบ นะครับ อันนี้คือหลังจากที่ปะทะกันมายิงกันมา7 วัน 8 วันไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับเพราะว่าการรบกันทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย กลางคืนเนี่ย เขาปืนใหญ่เขาก็สวนมาเราก็สวนไปนะครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่โคงของเรานะครับยศจ่าสิบเอกนะครับตอนนั้น ก็ ด้วยความอ่อนเพลียนะครับเราก็ไปเกาะติดฐานที่มั่นของข้าศึกนะครับก็ห่างจากฐานไม่ถึง100 เมตรนะครับ มันอยู่ตรงราวป่าตรงนั้นเราก็ขุดนะครับขุดหลุมเขาเรียกว่าหลุมบุคคล ไปงีบเอาแรงนะครับต้องนอน เอาแรง นอนในหลุมอย่างนี้แหละลูกปืนทั้งสองฝ่ายก็ยิงข้ามหัวไปข้ามหัวมานะครับปืนใหญ่ก็ ตุ้มตามตุ้มตามนะครับ ดวงดีมันก็ไม่ตกใส่หลุมหรอกครับเพราะว่า หลุมก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ถ้าดวงไม่ดีมันถึงจะตกลงไปในหลุมนะครับ ก็ทำไงล่ะถึงจะยิงกันสนั่นหวั่นไหว นะครับปืนใหญ่ข้ามหัวไปข้ามหัวมา แต่เพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนหลายวัน ก็ต้องอดหลับอดนอนก็ต้องนอนหลับให้ได้ เพื่อให้มีกำลังสู้ต่อไปนี่คือชีวิตของทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยในสมรภูมิบ้านร่มเกล้านะครับ อันนี้ก็พวกเราเคลื่อนที่เข้าตีนะครับฐานที่มั่นของข้าศึกอยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ข้างหน้าแล้วเราก็มีทั้งปืนอากามีทั้งจรวดอาร์พีจีนะครับเตรียมนะครับ เตรียมที่จะเข้าโจมตีนะครับแล้วก็ ฐานนี้ก็เป็นที่เราไปเขาเรียกว่าเกาะติดนะครับไปเกาะติด อยู่ไม่ไกลจากฐานของทหารเวียดนามฐานของข้าศึกนะครับ ซึ่งเป็นทหารลาวนะครับ ซึ่งการรบที่นั่นก็ ถือว่าหนักมากนะครับ อันนี้ก็คือทหารพรานค่ายปักธงชัยของเราผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ลำเลียงกลับมานะครับ พื้นที่ส่วนมากจะเป็นป่าไผ่เป็นภูเขานะครับสูงชัน แม้ว่า ทหารพรานคนนี้จะเสียขาไปนะครับ แต่ว่า กำลังใจยังดีนะครับกำลังใจยังดีเพราะว่า เราไม่เสียใจเลยที่เราเสียขาไปเพราะว่าเราบอกตัวเองแล้วว่า เรามาทำเพื่อชาติเรามารบเพื่อชาตินะครับ ชีวิตนี้พลีเพื่อชาติเพื่อรักษาอธิปไตยไว้ให้ลูกหลานนั่นเองนะครับ การรบที่บ้านร่มเกล้าเนื่องจากภูเขามันชันนะครับการลำเลียงการส่งสป ส่งเสบียงอาหารส่งยุทธปัจจัยส่งความสำคัญอะไรสำคัญต่างๆนะครับเราก็จะมีกองพันสัตว์ต่างจาก จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีกองพันสัตว์ต่างเขาก็จะส่งลา เขาเรียกว่าล่อนะครับ ล่อเอามาขนสัมภาระปีนเขาขึ้นไปนะครับเพื่อไปส่งแต่ว่า คนนี้ก็ไม่ใช่ทหารล่อนะครับเป็นทหารพรานเราเองนะครับเขาก็ให้ล่อมาให้เราบังคับขึ้นไปเพราะมัน ขณะที่เราขนกันขึ้นไปนี่ครับปืนใหญ่ก็ยิงข้ามหัวไปมาไปมานะครับตก ข้างซ้ายข้างขวาตูมตามตูมตามตูมตามตลอดนะครับ เขาก็ให้เราเนี่ย บรรทุกเอาบังคับล้อไปเองนะครับล่อไม่ใช่ล้อบังคับล้อ ม้าผสมลาก็เรียกว่าล่อเป็นกองพันสัตว์ต่างจากจังหวัดเชียงใหม่แม่ริมนะครับ นี่คือความยากลำบากของทหารพรานเรานะครับเนื่องจากเขาเป็นชันมากนะครับ ชันมากเมื่อเราได้รับบาดเจ็บเรามีคนเจ็บคนตายอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ไม้ไผ่นะครับใช้ไม้ไผ่หามคานหามกัน ดันกันขึ้นไปมันหน้าผาชันมากนะครับ กว่าจะ ผ่านแต่ละเนินแต่ละเนินได้นี่ใช้เวลานานมากนะครับ ครับ กว่าที่เราจะผ่านแต่ละจุดแต่ละเนินนี่มันโอ้มันแสนยากลำบากเหลือเกินนะครับว่า มันชันนะครับ พื้นที่ที่ชันมากคนเจ็บก็ยากลำบากบางคนก็ต้องมาเสียชีวิตขณะที่ส่งมาขณะที่ลำเลียงมานะครับนี่คือเรื่องจริงภาพจริงในสมรภูมิบ้านร่มเกล้าที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ได้ไปเจอมาได้ไปรบมาได้ไปทำมานี่คือภาพเหตุการณ์จริงนะครับ คนนี้นะครับก็คือพลเอกวันชัยอัมพุนันท์หรือว่าพ่อโป้นะครับตอนนั้นท่านยศพลโทนะครับ ท่านก็อยู่ที่หมดสมรภูมิร่มเกล้านะครับเนี่ย นี่คือท่านเข้าไปบัญชาการรบในสมรภูมิเลยในสนามรบเลยนะครับ พวกเราหลายๆครั้งนะครับที่รอดตายมาที่ว่าไม่ถูกถล่มมา ก็จากการวางแผนจากการ control หรือว่าการประสานงานของพลโทวันชัยอัมพุนันท์คนนี้แหละครับ แล้วก็ที่เดินตามคุ้มกันท่านนั่นก็คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่นะครับ ทหารพรานจู่โจมค่ายบงชัยมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่ก็คือชุดนี้แหละครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษฮันเล่เนี่ยตั้งขึ้นมาสำหรับคุ้มกัน เจ้าหน้าที่คนสำคัญนะครับแล้วก็ การแย่งชิงตัวประกันอะไรต่างๆนะครับการรบในเมืองการรบการก่อวินาศกรรมอะไรต่างๆหน่วยนี้ก็จะฝึกมาหมดนะครับสำหรับทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยครับ อันนี้หลังจากที่ การรบผ่านไปถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็มีการเจรจาหยุดยิงกันในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 31 นะครับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยที่ขึ้นปักธงบนเนิน 1428 นะครับ ภาพเนี้ย ก็พากันขึ้นไปปักธงบนเนิน 1428 นะครับ หลังจากปักธงอะไรเรียบร้อยก็มีการจับไม้จับมือกับน้องๆทหารลาวนะครับ อันนี้คือทหารลาวกับทหารไทยนะครับ ทหารไทยก็คือทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยนะครับ เราก็ขึ้นไปแล้วก็ ไปจับมือกันบนเนิน 1428 แล้วก็ แจกบุหรี่ให้กับน้องๆทหารลาวสูบนะครับ เพราะเราทุกคนมาทำหน้าที่นะครับ ทหารพรานค่ายปักธงชัยก็ทำตามคำสั่งทำตามหน้าที่นะครับ ทหารลาวเองก็ เขาก็ทำตามหน้าที่ตามคำสั่งเหมือนกันนะครับ จึงเราไม่มีเรื่องโกรธแค้นกันนะครับ แต่มันคือหน้าที่ที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องปฏิบัติจะต้องทำนะครับ เมื่อมีคำสั่งให้รบก็ต้องรบนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงภาพจริงนะครับ นี่แหละครับ ทหารพรานก็เราใจดีนะครับ ขึ้นไปมีบุหรี่ ก็เอาไปแจกน้องๆทหารลาวสูบนะครับ ก็สูบบุหรี่กันไปคุยกันไปนะครับ ซึ่งน้องๆทหารลาวจากการพูดคุยวันนั้นเขาบอกว่า ช่วงหลังๆเนี่ยเขาลำบากมากนะครับ เพราะว่า อาหารการกินนี่ลำบากมาก ถูกถล่มหนักมากนะครับกำลังส่งบำรุงนี่ไม่ได้เลยเขาบอกนะครับ เพราะว่าเราส่งหน่วยพิเศษเข้าไปตัด การส่งกำลังบำรุงแนวหลังข้าศึกนะครับ ก็ทำให้พวกเขาต้องรับความลำบากอดอยากนะครับ จากการสอบถามนะครับ ทหารพรานประสาทสุทธิสาได้พูดคุยกับน้องๆทหารลาวเขาบอกว่า ถ้าอีก7 วันเนี้ยเขาสละฐานนี้แน่นอน เขาไม่อยู่แล้วเนิน1428 เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะกินแล้ว เขาลำบากมากนะครับ พูดกันสนุกก็พูดกันคุยกันนะครับ พวกเราก็เข้าใจกันนะครับ เราไม่ว่ากันเราไม่โกรธกัน เพราะเราเข้าใจดีว่ามันคือหน้าที่นะครับ เขาก็ทำตามคำสั่งทำตามหน้าที่ ไอเราก็ไปรบ เพราะว่าเราต้องทำตามหน้าที่เราเป็นทหารนะครับ เมื่อมีคำสั่งให้รบ เราก็ต้องไปรบรักษาอธิปไตย นั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องจริงสำหรับนักรบนะครับ ไม่มีอะไร เมื่อเลิกรบเมื่อมีคำสั่งเลิกรบ พวกเราก็เป็นพี่เป็นน้องคุยกันนะครับ ดูแลกันคุยกันปกติธรรมดานะครับ ไอ้นี้ก็นะครับ ก็กับขึ้นไปจับมือก็ทหารพรานเรานี่แหละกับน้องๆทหารลาวนะครับ ที่เนิน1428นะครับ สำหรับคนที่นั่งๆนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็รับราชการนะครับ ทหารพรานคนที่นั่งกอดคอทหารลาวคนนี้อยู่นะครับ เขาก็ใหญ่เป็นตัวหน้าที่ ด้านอะไรอยู่จังหวัดอะไรผมก็ลืมแล้วนะครับเพื่อนๆนักรบเราก็ดีใจด้วยนะครับ ก็ดีใจด้วย ธนากรเที่ยงการดาหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษ ที่ <laughs> ก็ลืมหลงลืมนะครับ นี่แหละครับก็คือเรื่องราวการขึ้นยึดเนิน1428ของทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยที่รบหนักมากนะครับ ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ไปจำนวนมากนะครับ5กองร้อยแรกไปในปี 2530 นะครับ แล้วก็ทยอยไปอีกจำนวนหลายกองร้อย เพื่อทำภารกิจ ในการยึดเนิน 1428 ขึ้นมานะครับ ในที่สุดนะครับ สงครามก็ยุติลงนะครับเมื่อสงครามยุติลงไปจากการเจรจาทั้งสองฝ่ายนะครับเมื่อเจรจากันแล้วเราก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองกันนะครับเราก็ สำหรับนักรบแล้วเราไม่ได้มี การเครียดแค้นอะไรกันนะครับเพราะว่าทุกคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองทหารไทยก็ต้องรักษาอธิปไตยนะครับเขาเองก็ต้องมาทำหน้าที่ตามคำสั่ง ของ ผู้บังคับบัญชาเขานะครับ ทุกวันนี้ เราก็เหมือนพี่เหมือนน้องนะครับความรู้สึกของทหารพรานนะครับ เราก็คิดว่า เหมือนพี่เหมือนน้องสงครามจบไปแล้ว เรายังมีความรู้สึกดีๆต่อน้องพี่น้อง นักรบลาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาภาพจริงในสมรภูมิร่มเกล้าซึ่งมีมากมายนะครับ มีภาพมากมายนะครับแต่ว่าผมเอามาลงให้ดู นิดๆหน่อยๆแค่นี้เองนะครับสำหรับภาพการสูญเสียภาพอะไรมันลงไม่ได้นะครับมันเป็นภาพโหดร้ายภาพ รุนแรงก็ลงไม่ได้นะครับ ก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับ อุดหนุนหนังสือนะครับ อ่านหนังสือที่ผมเขียน1428นี่ก็มีนะครับชื่อเรื่องว่า หลังเลือดพิทักษ์ปัตภีหลังเลือดพิทักษ์ปัตภีที่ชายแดนลาวนะครับมีภาพประกอบมีอะไรหมดมันจะมีรายละเอียดยิบเลยนะครับ100 กว่าหน้านะครับหนังสือเล่มหนึ่ง ก็จะละเอียดยิบในการรบเหตุการณ์ต่างๆนะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับฝากด้วยนะครับหนังสือที่ผมเขียน8เล่ม8สมรภูมิและก็เสื้อ นะครับเสื้อ คอปก ก็มีนะครับเสื้อคอปกตอนนี้กำลังทำสมรภูมิ ห้วยโกนภูพยัคฆ์นะครับตอนนี้มีอยู่ ก็สั่งมานะครับที่เบอร์โทร 080 825 3839 080 825 3839 ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ